มารวมความในใจของเขานะคะที่มีต่อคุณตอนนี้เวลานี้นะคะให้คุณนึกถึงหน้าเขา นึกถึงชื่อเขา นึกถึงคนในใจของคุณนะคะความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะตอนนี้เวลานี้เป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาใช้ที่ไพ่สำรับนี้นะคะรวมจิตรวมใจของเขาดูนะคะความรู้สึกที่เขามีต่อคุณณตอนนี้เวลานี้นะคะขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของทุกท่านขออนุญาตเปิดดวงเปิดชะตาให้แก่ทุกท่านด้วยนะคะส่องใจเขาคนนั้นนะไพ่อยากออกไพ่อยากบอกมาหนึ่งใบนะคะ Two of Cups คุณเป็นความรักของเขาค่ะรักแท้ของเขารักจริงของเขาจริงจังและจริงใจกับคุณมาก ไพ่เนื้อคู่ออกค่ะ ความคิดเขา คุณคือเนื้อคู่ของเขา คุณคือคนที่สวรรค์ส่งมาให้เขา คุณเป็นคนที่เขาเคยไปร้องขอพรต่อจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เจอรักแท้และก็เป็นคุณค่ะ คุณเป็นรักที่สวรรค์ส่งมาให้เขา เป็นความรักที่แบบว่าหมดใจของเขามีเพียงคุณอย่างแน่นอนนะคะสองถ้วยขึ้นนะความรักที่บริสุทธิ์ความรักที่จริงใจหมดใจเนี้ยแม่หมอบอกเลยว่ามีเพียงคุณเท่านั้นจริงๆนะคะ แล้วเขาอยากจะบอกอะไรคุณอีกนะคะเขาคนนั้นอยากจะบอกอะไรคุณอีกนะ ไพ่ใบต่อไป ไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ The Empress คุณอาจจะคุยกับคนที่เขามีอายุมากกว่าคุณก็ได้นะคะคนที่เขามีฐานะทางการงานดีเป็นคนที่มีฐานะทางการเงินดีได้ด้วยนะคะ เป็นเจ้าของกิจการได้ เป็นข้าราชการได้เป็นคนที่มีอาชีพมีความมั่นคงมีฐานะดีนะคะหรือคุณกับเขาอาจจะเป็นดวงที่ส่งเสริมกันด้วยนะคะถ้าคุณนะคะดวงคุณเป็นดวงอุปถัมภ์กันและกันค่ะ ถ้าคุณได้ลงเอยกันนะคะจะทำให้เขาได้เป็น The Empress จะเป็นคนที่แบบว่ามีความมั่นคงในตัวตนมากๆนะคะ ดวงสมพงษ์ดวงส่งเสริมกันดวงคุณกับเขานะคะมาดูไพ่ใบต่อไปนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรคุณอีกนะคะ Four of Cups เขาบอกว่าตอนนี้นะต่อให้มีผู้คนเข้ามาในชีวิตเขามากมายเท่าไหร่เขามีความหนักแน่นเพียงคุณเท่านั้นค่ะในใจเขามีเพียงคุณเขาเป็น The Empress The Empress คนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบว่านะคะมีหน้ามีตาในสังคมเป็นที่หมายปองของหญิงชายทั่วไปนะคะแต่เขาบอกว่าเขาไม่เคยสนใจใครเลยถ้าคุณกับเขาอยู่ห่างไกลกันนะคะไม่ได้อยู่ใกล้กันเขาอยากจะบอกคุณว่าไว้ใจเขาเถอะไว้ใจเขาได้เลยนะคะหมดทั้งใจนี้เขาจะมีเพียงคุณเขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณเขาจะพัฒนาตัวตนของเขาให้มีความมั่นคงนะคะแล้วได้ใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณอย่างแน่นอนหรือในหนึ่งหมายถึงว่าถ้าคุณไม่ได้อยู่ด้วยกันนะเขาคิดถึงคุณมากด้วยเขาคิดถึงอนาคตนะคะที่มีคุณคิดถึงอนาคตที่ต้องเป็นคุณเท่านั้นที่ต้องมายืนเคียงข้างอยู่กับเขาในวันที่เขานะคะมีความสำเร็จนะคะในวันที่เขามีความมั่นคงต้องเป็นคุณเท่านั้นที่ยืนอยู่เคียงข้างคู่บ่าคู่ไหล่กับเขาอย่างแน่นอนนะคะต่อให้มีผู้คนมากมายนะคะเข้ามาเสนอตัวนะคะมาหยิบยื่นถ้วยให้เขาบอกเลยว่าเขานะคะไม่สนใจใครทั้งสิ้น นอกจากคุณเท่านั้น คุณเป็นที่หนึ่งในใจนะ หนักแน่นต่อรักครั้งนี้ หนักแน่นต่อคุณมากๆเลยนะคะ ไพ่ใบต่อไปนะ เป็นความรักที่ดีมากเลยเนาะ เป็นรักที่จริงจังนะ เป็นรักที่จริงใจต่อคุณมากๆเลย โอ้โห Ten of Wands เขายอมที่จะทำงานหนักนะคะเขายอมที่จะแบกภาระ เขาอยากให้คุณได้สุขสบาย ถ้าคุณเป็นคนรักของเขาเป็นคู่ของเขาเขาจะดูแลคุณอย่างดีนะคะถ้าคุณผู้หญิงมาดูคุณจะได้ ผู้นำนะ คนที่เป็นผู้นำ คนที่มีความหนักแน่นนะคุณผู้ชายเขาจะดูแลคุณได้ คนที่เขาจะยอมแบกภาระทุก ๆ อย่าง ให้คุณได้อยู่สุขสบาย ถ้าคุณนะคะเป็นคุณผู้ชายมาดูนะ คุณจะเจอภรรยาที่เป็นแม่ศรีเรือนนะคะ คอยดูงานเบื้องหลังให้คุณคอยจัดการเกี่ยวกับงานบ้านงานเรือน และคอย support คุณเช่นกันนะเขาบอกว่าเขาทำงานหนักได้เพื่อคุณค่ะ ไม่ว่าเขาจะเหนื่อยแค่ไหนเพียงแค่เขาได้นึกถึงคุณนะเขารู้สึกว่าเขามีแรงนะคะ มีแรงในการทำงาน มีความสุขในการทำงาน เขาจะสร้างอนาคตสร้างทุกอย่างนะคะ ให้คุณได้สุขสบาย ให้ได้อยู่กับคุณ ให้คู่ควรกับคุณด้วยนะคะ เขาเป็น The Empress นะคะ เขาก็ยิ่งใหญ่พอแรงแล้วนะ แต่เขาก็ยังอยากให้เขาอะค่ะมีความมั่นคงมากกว่านี้อีกอะเพื่อให้สมฐานะสมกับคุณ เพื่อที่จะไม่ทำให้คุณได้ลำบากนะ เขายอมลำบากตอนนี้ยอมสร้างนะยอมที่จะอยู่ห่างจากคุณ ถ้าคุณกับเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ หรือช่วงนี้อาจไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันเท่าไหร่นะคะ เขาอาจจะดูเงียบๆเฉยๆนะ ดูไม่ค่อยสนใจคุณเท่าไหร่ เขาคิดเรื่องงานค่ะ เขาคิดว่าเออนะคะเขาจะสร้างอนาคตนะคะ อยากให้คุณสุขสบาย ในความคิดเขาตอนนี้ไม่มีใครเลย นอกจากคุณเท่านั้นนะ ไพ่ใบต่อไปนะคะไพ่ Temperance นะ เขาบอกว่า อยากให้ชีวิตในอนาคตของคุณกับเขาอะค่ะ อยู่ในความรุ่งเรือง อยู่ในความมั่นคง การงานการอาชีพต้องมั่นคง เขาไม่อยากให้คุณนะคะ มีความเหน็ดเหนื่อย ไม่อยากให้คุณนะคะ เออ ไม่สบายใจอะอยู่กับเขาแล้วคุณต้องมีพร้อมทุกๆอย่าง อนาคตเขาอยากให้คุณกับเขานะคะ มีการได้ย้ายมาอยู่ด้วยกันสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะคนที่ยังไม่ได้อยู่ด้วยกัน ยังไม่ได้ตกลงแต่งงานกัน คนคุยกันอย่างเงี้ยนะเขาอยากให้คุณย้ายไปอยู่กับเขาหรือเขาอยากมาย้ายมาอยู่กับคุณ อยากให้ได้อยู่ด้วยกันนะคะหรืออาจจะหมายถึงนะคะ คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ คู่ของคุณคนของคุณเขาจะบอกคุณว่า เขาอยากจะให้คุณได้อยู่ที่ที่ดีกว่านี้นะคะ ได้อยู่สุขสบายมากกว่านี้ เขาอยากจะอาจจะแบบซื้อบ้านใหม่ให้คุณนะ อยากให้คุณได้มีอะไรที่แบบว่า สุขสบายอะในความคิดของเขามีเพียงคุณนะ นะคะ คิดถึงตัวคุณนะมากกว่าตัวเขาเองซะอีกนะ Six of Wands นะในอนาคตของเขาต้องมีเพียงคุณเท่านั้น เขาพร้อมที่จะลงเรือไปกับคุณ เขาพร้อมที่จะนำพาคุณนะคะ มุ่งสู่ความเจริญรุ่งเรือง มุ่งสู่ความสุขจะเป็นครอบครัวที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ หนักแน่นเพียงคุณเขาเลือกแล้วนะคะ ให้คุณลงเรือลำเดียวไปกับเขา อนาคตของเขาต้องมีคุณ เขามั่นใจในคุณมากๆนะ ใจเขาอะอนาคตเขาอะเขาคิดถึงคุณมากกว่าตัวเองอีกอะเขาคิดถึงการสร้างครอบครัว เพราะเขาคิดว่าคุณเป็นเนื้อคู่ของเขา คุณเป็นคู่แท้ของเขา ตั้งแต่มีคุณเข้ามา เขารู้สึกว่าเขาทำอะไรมันราบรื่นขึ้นค่ะ การเดินหน้าของเขาอะมันสร้างนะคะ ความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตเขา มันสร้างอนาคตที่ดีให้กับเขาได้ เขามั่นใจค่ะ ว่าคุณนั่นแหละ คืออนาคตของเขา ว่าคุณคือทุกอย่างของเขา เขาทำทุกอย่างนะคะถ้าช่วงนี้เขาเมินเฉย เงียบเฉยไปคุณจงมั่นใจเลยนะคะทุกการกระทำของเขาต่อจากนี้ทำเพื่อคุณขอให้คุณจงไว้ใจและเชื่อใจเขาได้นะคะ เขาไม่ล็อกแลกไม่สนใจใครเลย รักนี้มีเพียงคุณ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบต่อไปนะคะได้ไพ่ The Moon นะคิดถึงฝันถึง แก้วตาดวงใจ ถ้าคุณสองคนไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่ห่างกันนะคะกลางค่ำกลางคืนนอนฝันถึงคุณคิดถึงคุณนะคะเห็นพระจันทร์นี่เป็นหน้าคุณเลยนะ ทุกครั้งที่เขาคิดถึงคุณนะคะเขามองแหงนพระจันทร์คุณถามว่าทำไมคิดถึงไม่วิดีโอคอลหาไม่โทรหาล่ะ นึกมองถึงมองมองพระจันทร์ทำไมใช่ไหมคะมันเป็นอารมณ์ความรู้สึกของเขานะคะการที่ได้แบบคุยกันก็อาจจะไม่อยากรบกวนคุณมาก อยากให้คุณได้พักผ่อนนะคะในเมื่อเขานอนไม่หลับอะเวลาเขานอนไม่หลับมาเขาคิดถึงคุณอะมองพระจันทร์ส่องพระจันทร์แล้วนึกถึงหน้าคุณนะนึกถึงคุณเท่านั้นหลับนะยามหลับยังฝันถึงคุณเลยนะคะไพ่ The Moon นี่คุณวนเวียนอยู่ในความฝัน วนเวียนอยู่ในความรู้สึกนะคะวนเวียนอยู่ในความคิดเขาตลอดเวลา ไม่ว่ายามหลับหรือว่ายามตื่นเลยนะคะคิดถึงมากแหละนะส่องจันทร์มองจันทร์เมื่อไหร่ก็เห็นเป็นหน้าคุณเลยนะคะรักแหละคิดถึงแหละนะคะใจนี้มีเพียงคุณน่าอิจฉาจริงๆนะคะสำหรับคนที่แบบว่ามีคู่ที่ดีแบบนี้นะคะรักษากันไว้ให้ดีๆนะคะคนที่รักคุณเพียงคนเดียวอย่างเงี้ยหายากมากๆเลยนะไพ่ใบต่อไป The Magician นะคะเขาเป็นคนเก่งมาก เป็นคนขยัน ขยันทำมาหากินขยันทำงานนะคะเขาจะทำทุกๆอย่างสร้างครอบครัวนะคะ สร้างงานเขาแม่หมอมั่นใจเลยเขาไม่ได้ทำงานอย่างเดียวแน่ เขาต้องหยิบจับทำงานอะไรมากกว่า3อย่าง2อย่างแน่นอนค่ะ ทุกอย่างที่เขาทำนะคะเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณนะ แต่เขาบอกว่าทำทุกอย่างก็เพื่อคุณนะ ตอนนี้เขามีแรง ตอนนี้เขามีพลังนะเขามี passion เขามีความคิด เขาจะสร้างทุกอย่างให้คุณได้สุขสบาย ถึงวันที่คุณกับเขาได้อยู่ร่วมกันนะคะ เขาจะไม่อยากให้คุณลำบากเลยอะอยากให้คุณได้มีความสุขอยากให้คุณมีรอยยิ้ม ตอนนี้เขาทุ่มเทกับการงานมากๆ ความสามารถของเขานะคะ เขาเอาไปทุ่มกับการงาน และก็คิดถึงคุณร่วมด้วยนะอนาคตเขานะคะ คิดถึงเพียงคุณนะ Three of Cups นะคะ เร็วๆเนี้ยไม่นานหรอกนะคะไม่เกิน3วัน ไม่เกิน3สัปดาห์ ไม่เกิน3เดือน เขาอยากพาคุณไปดินเนอร์ค่ะ อยากพาคุณไปฉลอง อยากให้คุณนะคะได้มีความสุข อยากพาคุณไปเจอสังคมของเขา อยากพาคุณไปเจอเพื่อนของเขา เขาอยากพาคุณไปเปิดตัวค่ะ ถ้าเขายังไม่เคยเปิดตัวคุณนะ หรือเขาอาจจะมีเพื่อนกลุ่มใหม่นะคะ อยากพาคุณไปเปิดตัวกับเพื่อนกลุ่มใหม่ของเขาก็ได้นะคะ เตรียมตัดชุดได้เลยค่ะ เดี๋ยวนี้คุณได้เผยโฉม แม่หมอมองว่าคนรักของคุณเขาภูมิใจมากๆเลยนะ ที่มีคุณน่ะ นะคะ ภูมิใจมากอยากอวดอะนะคะ เตรียมตัดชุดสวยๆหล่อๆได้เลยนะคะ คุณต้องได้พบเจอสังคมใหม่ของเขาเพื่อนใหม่ของเขา หรือถ้าคุณยังไม่เคยพบเจอสังคมของเขาเลยเขาจะพาคุณไปเปิดตัวเร็วๆนี้นะคะ ไพ่ใบต่อไปนะคะ Queen of Wands เขามองว่าคุณเป็นคนสวยหล่อนะคะ มองว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าแต่งตัวดี มี passion คุณเองก็เป็นคนขยัน คุณเองก็มีหน้าที่การงานที่ดีมากๆนะคะ เขาทำทุกอย่างทำทุกวันนี้นะ เพื่อให้เท่าเทียมคุณหรือนะคะ ให้แบบว่าเป็นผู้นำคุณน่ะ คุณเป็นคนเก่งนะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีงานมีอาชีพเป็นของตัวเอง เป็นเจ้าของกิจการได้ ถ้าเป็นลูกน้องใครหรือบริษัทไหนคุณเขาค่อนข้างเป็นอะไรแบบว่าอยู่ระดับสูงนะคะ เขาจะไม่ยอมนะคะ น้อยเนื้อต้อยต่ำกว่าคุณแน่ๆ เขาจะต้องนะทำให้คุณอะทำให้ตัวเขาเป็นที่พึ่งให้คุณนะคะ แต่เขาเป็น The Emperor แม่หมอมองว่าเขานะคะทำได้แน่นอนทำได้อยู่แล้ว แต่เขาอยากจะทำให้มันดีที่สุด ไม่ให้คุณได้อายใครเช่นกันนะคะ เมื่อถึงเวลาที่คุณพาเขาไปเปิดตัวกับกลุ่มเพื่อนคุณอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็อยากให้คุณนะมีหน้ามีตานะคะ เขาจะเป็นคนหนึ่งนะที่จะทำให้คุณมีความสุข แต่ตัวตนของคุณก็เป็นคนที่แบบว่าเก่งนะทำงานเก่งนะ แต่งตัวเก่งด้วยสวยหล่อนะคะ มีเสน่ห์ในสายตาเขามากๆ เขาหึงเขาห่วงคุณนะ เขามองว่าคุณไม่ได้มีเสน่ห์เพียงแค่สายตาเขานะคะ คุณมีเสน่ห์ในสายตาคนอื่นด้วยเช่นกันนะคะ มีความรักให้คุณมากๆ มีความหึงความห่วงนะคะ ห่วงในเสน่ห์ห่วงในความเก่งของคุณด้วยนะ นะคะไพ่ใบต่อไป Nine of Swords นะคะ คิดมากกังวลในเสน่ห์ของคุณเหมือนกันนะ นอนไม่หลับกังวลกลางค่ำกลางคืน กลัวคุณแอบคุยกับใครกลัวคุณนะคะ นอกใจเขาแต่เขาไม่กล้าแสดงออกนะเขาไม่กล้าแสดงออกเลยเขากลัวคุณอึดอัด แต่ถามว่าหึงไหมหึงมากห่วงมากแอบไปคิดแอบไปฝันนะว่าคุณนะจะมีคนอื่นไหมคิดมากคิดเยอะนะคะ แต่ไม่กล้าแสดงออกเป็นคนเป็น The Emperor เก็บอาการเก่งมากๆหึงหวง ยิ่งถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ยิ่งหึงหวงนะ หรือว่าเวลาคุณออกไปไหนเนี่ยออกไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะขอออกไปกับเพื่อนเขาเป็นคนไม่กล้าขัดตามใจคุณนะคะ ในความตามใจคุณมาก แต่ในการตามใจของเขาเขาแอบคิดแอบห่วงแอบคิดมากนะ แอบหึงนะคะจะไม่กล้าบอกไม่กล้าพูดนะคะ The High Priestess นะคะ เขาอาจจะระแวงระแวงจริงๆนะระแวงว่ากลัวคุณแอบคุยกับคนอื่นไหมกลัวคุณมีคนอื่นไหมนะในมุมของเขาที่คิดอย่างนั้นนะแต่แม่หมอมองว่าคุณคงไม่มีคุณไม่มีหรอกแต่เขารักคุณมากแล้วก็หึงมากแต่ไม่กล้าแสดงออกนะคะ มีแบบตั้งมาดเยอะมากๆด้วยนะคะไพ่ใบต่อไปนะ Three of Wands นะคะในอนาคตของเขาต้องมีคุณความสำเร็จของเขาต้องมีคุณนี่คือข้อความจากเขาถึงคุณนะคะไม่ว่าคุณจะไปไหนทำอะไรนะคะเขาไม่ค่อยพูดไม่ค่อยถามไม่เคยโทรจิกไม่เคยยุ่งวุ่นวายแต่ส่องมองโซเชียลคุณหนักมากดูว่าคุณไปกับใครอยู่ตรงไหนอยู่จุดไหนแต่งตัวยังไงอะไรยังไงนะคะดูหมด อยู่ในสายตาเขาหมดค่ะเขาส่องโซเชียลคุณนะใครจะมาคอมเมนต์คุณนะคะอยู่ในความอยู่แบบเขาเป็นคนที่เช็คคุณละเอียดมากเลยนะแต่ไม่ทำให้คุณอึดอัดไม่บอกไม่พูดนะคะแล้วพอมีอะไรที่นอยอ่ะกลับมาคิดกลับมานอนคิดคนเดียวหึงหวงนะเขามองว่าคุณมีเสน่ห์มากๆในสายตาเขาเขากลัวคุณหลุดมือไปนะคะ น่ารักเนาะเป็นคนน่ารักนะคะเขาเป็นคนน่ารักนะแม่หมอมองเขาเป็นคนน่ารักนะคะ บางครั้งหลายๆครั้งเขาก็ปิดนะคะปิดหูปิดตาไม่อยากส่องหรอกกลัวคิดมากแต่อดไม่ได้แต่ก็ส่องนะอดไม่ได้หรอกแต่ก็ส่องคุณเหมือนกันนะคะ Seven of Coins นะคะ เขารอช่วงจังหวะเวลานะคะให้คุณกับเขาได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้สร้างอนาคตด้วยกันไม่ว่าเขานะคะจะทำอะไรตอนเนี้ยแม่หมอบอกเลยว่าทุกอย่างที่เขาทำอ่ะเพื่อคุณทั้งนั้นเลยนะคะเขาได้อะไรมาเขาจะยกให้คุณนะไม่ว่าจะเป็นการเงินนะ อสังหาริมทรัพย์แม่หมอมองเห็นนะคะเหมือนเขาอยากจะให้อะไรที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆให้คุณได้ประทับใจด้วยนะแอบทำอะไรที่แบบว่า ชิ้นใหญ่มากๆนะคะเขามีความมาดมั่นมากๆนะคะพยายาม Judgment Justice นะคะเขาให้ความยุติธรรมกับคุณ อะไรที่คุณเคยให้เขานะคะเขาก็จะให้คุณเช่นกันให้มากกว่าด้วยเดี๋ยวเรามาฟังถ้อยคำจากใจเขาเลยดีกว่านะคะถ้อยคำจากใจจากถ้าเขาพูดออกมาเป็นคำพูดได้นะเขาอยากจะพูดอะไรกับคุณนะขอเปิดขอพี่ไพ่นะคะปลดล็อกหัวใจนะส่องความรู้สึกส่องความในใจนะคะขอดูคำพูดของเขาถ้าเขาพูดออกมาเป็นคำพูดได้เลยนะเขาจะพูดอย่างไรกับคุณนะคะ เขาอาจเป็นคนนิ่งมากแม่หมอมองนะคะเป็น The Emperor นะคะนิ่งมาก บางสิ่งบางอย่างเขาไม่กล้าพูดกับคุณนะคะ ค่อนข้างเก็บงำเก็บอารมณ์เนาะ เป็นคนขี้น้อยใจละหนึ่งนะคะ เป็นคนขี้น้อยใจ ขี้หึงขี้หวง จะเก็บอาการนะคะ ซ่อนอาการเอาไว้ ไม่อยากให้คุณคิดมาก แต่กลับกลายเป็นเขาเป็นคนคิดมากนะคะ รักมาก รักคุณมาก รักหมดใจเลยนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่ง คุณคนเดียวเท่านั้นที่ฉันรัก ไม่มีใครแทนที่คุณได้เลยนะคะ คุณคนเดียวเป็นคนที่เขารัก ไม่มีใครแทนที่คุณได้เลย นี่คือข้อความจากเขานะคะ ที่ส่งให้คุณนะ ดูไพ่ใบที่สองนะคะ เขาจะบอกคุณว่านะคะ คุณทำให้ฉันอกหักแต่ไม่เป็นไร ฉันโอเค เหมือนความหึงความหวงของเขานะคะ รู้สึกอกหัก รู้สึกอยู่คนเดียวนะคะ ไม่กล้าบอก เก็บไปคิดมาก เหมือนหน้าไพ่ทาโร่ที่บอกมาเลยนะคะ อกหักเอง หายเองนะคะ คุณไม่เคยนอกใจจริงนะคะ เป็นอาการของคนน้อยใจนะคะ ฉันไม่อยากรอนานกว่านี้แล้ว เป็นของฉันเถอะนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่อยากรอคุณนานกว่านี้แล้ว คุณเป็นของเขาเถอะนะ ฉันอยากมีคุณร่วมเดินจาก เขาบอกว่าเขาอยากมีคุณนะคะ ร่วมเดินไปในชีวิตของเขานะคะ เขายังจำทุกคำสัญญาของคุณได้นะคะ ไม่ว่าเขาเคยสัญญาอะไรกับคุณเอาไว้ ไม่ว่าเขาจะเคยพูดอะไรกับคุณเอาไว้ เขาจำได้ในทุกๆคำสัญญานะคะ เขาบอกว่าเขาสับสนเหลือเกินนะคะ เวลาที่เขารู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง เวลาที่เขาหึงคุณนะ แล้วเขาจะบอกอะไรคุณอีกนะคะ ฉันสัญญาว่าฉันจะรักเพียงคุณคนเดียวนะคะ คำสัญญาจากเขาถึงคุณ เขาจะรักเพียงคุณคนเดียว เขาจะมีเพียงคุณคนเดียว นี่คือข้อความจากเขาส่งถึงคุณนะคะ คนคนนั้นในใจของคุณนั่นแหละ คนที่คุณนึกถึงคิดถึงเขาอยู่ตอนนี้นะคะ ถ้าคุณชอบพลังงานดีๆนี้นะคะ น้อมรับเข้าสู่พลังงานของคุณได้เลยนะคะ ถ้าไม่ชอบไม่ใช่ปล่อยวาง เพราะนี่เป็นพลังงานรวม เป็นพลังงานแรนดอมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ ฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะคะ ถ้าไม่ชอบไม่ใช่ปล่อยวางให้ทันที อย่ายึดมั่นถือมั่นนะคะ สวัสดีทุกๆท่าน ขอทุกท่านมีรักที่สดใส มีรักที่มีเพียงคุณคนเดียวนะคะ บ๊ายบาย